สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูมานำเสนอผ้าสวยด้วยลายมัดย้อม ในลายทอร์นาโด ลายทอร์นาโดจะสีสันสดใสสวยงามขนาดไหน เชิญไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ อุปกรณ์ในการทำผ้ามัดย้อมในครั้งนี้ ได้แก่ ผ้ามัชลิน รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดเท่ากับผ้าเช็ดหน้าหนึ่งผืน สีผสมอาหาร สีม่วง สีเหลือง สีเขียวและสีแดง หลอดหยด หนังยางสำหรับมัด2เส้น เรามาดูกันเลยค่ะ เราจะชี้จุดกึ่งกลาง ผ้ามัดย้อม และชี้กดไว้ อีกมือหนึ่งจะหมุนผ้า ด้านข้าง ไปรอบๆเป็นวงกลม ดังภาพนะคะ หลังจากนั้นให้ใช้หนังยาง เส้นที่1มัด ตามด้วยเส้นที่2 เมื่อมัดเสร็จ ให้แต้มสีลงไป ตามจินตนาการของตนเองนะคะ แต่สำหรับคุณครู คุณครูจะแต้มสีม่วงลงไปก่อน ตามด้วยสีเหลือง สีเขียว และสีแดงค่ะ เมื่อเสร็จแล้วให้นำผ้าไปตาก ผ้าแห้งให้นำหนังยางออก และคลี่ผ้าดู จะได้ผ้ามัดย้อมสดใสในลายทอร์นาโดดังภาพค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ